คำร้อง
หนักหน่อยเพราะอาจหารปิดดีสเตชันของพวกเรา แต่พวกเราชาวเสื้อแดงก็ไม่หวั่นเปิดสถานีสีแดงและสีชมพูมาแล้ว มีรายการที่ออกที่สถานีดีสเตชันไปออกที่ช่องสีชมพูและสีแดงครบครัน สัญญาณอาจจะขัดข้องไปบ้างแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีดู เอาค่ะมาฟังเพลงกันต่อเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะฝากเพลงถึงเธอค่ะ
เรียบเรียงคำร้อย